นี่ก็สิเป็นสำหรับลูกไก่แรกเกิดจนถึง อายุ2สัปดาห์ครับพี่น้องครับแต่ว่าเราต้องเอาอาหารเม็ดมาร่อนให้เขาก็เด้อครับพี่น้องเป็นอาหาร ไก่1 เดือนครึ่งจนถึงไก่ใหญ่เลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปให้กันเลยครับพี่น้องครับ1 เดือนแล้วครับพี่น้องครับนี่ได้1 เดือนแล้วเนาะ อู้หูพี่น้องครับอู้พี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง ผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ สวัสดีสำหรับมือใหม่เลี้ยงไก่บ้านทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปให้อาหารไก่กับพี่น้องครับ ก็เดี๋ยวก็ตามมาเลยครับพี่น้อง นี่ก็เป็นอาหารที่ผมเตรียมไว้สำหรับลูกไก่ครับพี่น้อง ก็สิเป็น อาหารเม็ดครับ โปรตีน 21% นะครับพี่น้องครับ นี่ก็สิเป็นสำหรับลูกไก่แรกเกิดจนถึง อายุ2สัปดาห์ครับพี่น้องครับแต่ว่าเราต้องเอาอาหารเม็ดมาร่อนให้เขาก็ได้ครับพี่น้อง ร่อนแล้วมันก็จะมีเม็ดเล็กมีเป็น ผงนะครับพี่น้องไก่เขาก็สามารถ กินได้ง่ายครับเพราะว่าเขายังตัวน้อยอยู่ครับ ถัดมาก็สิเป็น นี่นะครับสำหรับ ไก่2สัปดาห์จนถึงเดือนครึ่งครับพี่น้อง เขาก็สามารถกินอาหารเม็ดใหญ่ได้ นี่ก็สิเป็น อาหารที่ผมผสมเรียบร้อยครับเป็นอาหาร ไก่1 เดือนครึ่งจนถึงไก่ใหญ่เลยครับพี่น้องครับให้กินไปเรื่อยๆเนาะ สิมีส่วนผสม เป็นแหนแดงครับพี่น้องครับแหนแดงผมก็ ทำการเพาะเลี้ยงไว้เองนะครับเนาะ เพื่อลดต้นทุนอาหาร ก็สิมี เป็นข้าวเย็นครับพี่น้องครับข้าวเย็นเป็นข้าวเหนียวนะครับแช่น้ำ แล้วก็สิมี ห้ำครับพี่น้องครับ ก็เอามาผสมร่วมกัน เอาไปให้ไก่เฮ้านะครับพี่น้องครับเป็นอาหารลดต้นทุน สำหรับอาหารไก่คอกแรกครับพี่น้องครับคอกนี้ก็จะเป็นสำหรับไก่ แรกเกิดนะครับจนถึงเดือนครึ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเข้าไปให้กันเลยครับพี่น้องครับ สำหรับคอกแรกครับพี่น้องครับคอกแรก ทางด้านซ้ายครับพี่น้องครับ ก็สิเป็นไก่ ที่มีอายุ ว่าท่านถึง2สัปดาห์เด้อครับพี่น้องครับ นะครับซึ่งก็มีบ่หลายครับช่วงนี้อากาศร้อนลูก แม่ไก่ก็ฟักได้บ่หลายตัวครับพี่น้องครับ นี่ครับอาหารก็ให้ใส่ล่างมาเลยครับพี่น้องครับ ครับเอาให้ไปนี้เลยครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ ช่วงเช้าๆก็ยังเปิดไฟ ให้เขาอยู่ครับพี่น้องเพื่อให้เขาได้กินอาหาร ได้เห็นเม็ดของอาหารนะครับพี่น้องเนาะ สายๆเขากับปิดไฟครับ ส่วนสลับคอกนี้ครับพี่น้องครับ คอกนี้ก็สิเป็นไก่ อายุ1 เดือนแล้วครับพี่น้องครับนี่ได้1 เดือนแล้วเนาะ แต่ถือว่าตัวใหญ่ พี่น้องครับสมบูรณ์แข็งแรง อาหารที่เขาให้ก็ ใส่ล่างไว้ให้ได้หลายๆครับพี่น้องครับให้เขาได้กินมัดมือแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง เอากับ เปิดไฟนะครับยามคืนกับเปิดอยู่ครับพี่น้องครับยามคืนกับเปิดไฟแต่ว่าไฟ ก็เป็นไฟแค่60 วัตต์ครับพี่น้องครับ ครับ อันนี้เป็นไก่อายุ1 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาไปให้อาหาร ไก่ใหญ่ต่อเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาก็เตรียมอาหาร ไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาจะปล่อยไก่ออกมาครับ นี่นะครับพี่น้องครับเป็นอาหารสำหรับไก่1 เดือนครึ่ง จนถึงใหญ่เลยครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นฟาร์ม น้อยๆของผมครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวออกมาเต็มที่แล้ว อู้หูพี่น้องครับอู้ พี่น้องครับ อู้ นะครับได้เวลาอาหาร นี่ก็สิเป็น ลูกไก่นะครับพี่น้อง ตั้งแต่1 เดือนครึ่ง ถึง3 เดือนครับพี่น้องครับผมเลี้ยงไว้ถึง3 เดือนแล้ว นี่ครับพี่น้อง ก็เป็นการให้อาหาร ตั้งแต่ไก่ แรกเกิดจนถึง ไก่ใหญ่ครับ 3-4 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ อาหารก็สิมี เป็นอาหารเม็ดแล้วก็เป็นอาหารลดต้นทุนครับให้สำหรับไก่เฮ้าเนาะครับพี่น้องครับ ส่วนในคอกก็สิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับพี่น้อง ก็ เป็นอาหารแบบเดียวกันเลยครับกับไก่ อายุเดือนครึ่งนะครับพี่น้องครับ ครับกินดีครับพี่น้องครับ ไก่ก็เริ่ม ใหญ่เรื่อยๆเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องข้างในครับ กินอาหารดีครับพี่น้องครับ เราก็ให้หลายๆเลยครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็ยังมีบ่ทันหลายครับพี่น้องครับ กำลังสะสมลูกไก่ สะสมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ก็เป็นการให้อาหารลูกไก่ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ก็สิมีอาหารที่ผมจัดเตรียมไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องผู้จัดการบ้านนอกแชนแนลครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ